สวัสดีครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวเกมใหม่อีกเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมประเภท MMORPG หรือเกมเก็บเวลเกมเล่นตามบทบาทนั่นเองนะครับผมชื่อเกมว่า AXE นะครับย่อมาจาก Alliance vs Empire นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการเล่นแบบไหนแล้วครับผมแล้วก็ เท่าที่ผมโหลดดูหน้าหน้าดาวน์โหลดหน้าโหลด patch นะครับตัวกราฟิกนะตัวภาพค่อนข้างสวยงามทีเดียวคือถึงแม้มันจะเป็นเกมมือถือนะแต่ดูจากภาพแล้วค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับแล้วก็ ตัวค่ายเกมเองเนี่ยเขาก็เพิ่งมีการ มีงานอีเวนต์เปิดตัวเกมนี้ไปนะคิดว่าเป็นเกมใหญ่พอสมควรนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยนะผมกำลังโหลดอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลองเข้าไปเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสัมผัสสัมผัสบรรยากาศกันสดๆเลยนะครับว่า เข้าไปเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับอันนี้คืออะไรครับนี่ น่าจะเป็นการเรียกเลือก เลือกใช่ไหมเลือกฝั่งนะครับเลือกฝั่งว่าจะเป็นฝั่งไหนนะ อ่ากาลานอสเหรอกับฮอลลี่ดักฮัน มีมีฝั่งพันธมิตร กับฝั่งอาณาจักรนะเรียกง่ายๆเลย พันธมิตรกาลานอสนะคือผมไม่ได้ดู story อันนี้มาก่อนนะว่าเกมนี้เนี่ยมันคงมีเรื่องราวมีอะไรมาก่อนหน้านี้นะแต่ว่าเราแบบอย่างที่บอกนะจะเล่นโหลดแล้วก็เล่นกันสดๆเลยนะครับ อ่ะสีแดงกับสีน้ำเงินละกันนะครับมีฝั่งพันธมิตรกับฝั่งอาณาจักรเอาสีอะไรดีเอาสีน้ำเงินละกันนะครับ อ่า อันนี้ก็เลือกอะไรต่อ สร้างตัวละครนะครับอุ้ย นี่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 เกมมือถือใช่ไหมทำไมมันทำไมมันสมจริงอย่างนี้ทำไมมันสวยขนาดนี้ เดี๋ยวนะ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  อุ้ย สวยงามครับท่านผู้ชม เป็น เกมสามมิติที่แบบดูดิ เหมือนในคอมเลยอะ รายละเอียดแบบ อันนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะ น่าเล่นน่าเล่นเว้ยคือเท่าที่ดูภาพมันนะสวยแต่ว่าเหมือนจะโหลดช้านิดนึงนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเป็นที่สเปคต้องสูงหรือเปล่าหรือว่าผมเพิ่งโหลดเกมมานะ อันนี้สายอะไรครับเนี่ยสายแท้งเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะเอากันแบบสดๆเลยครับท่านผู้ชม มันก็จะมีชื่อแต่โหลดนานนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่าเป็นที่ครั้งแรกหรือเปล่านะ มีแค่ สามเหรอสามอาชีพเหรอ ตัวเล็กน่ารัก เออเออเออสวยงามสวยงาม ตอนนี้ตอนนี้มี Holy Duck Hunt Empire AXE นะครับ ย่อมาจาก Alliance versus Empire ก็คือตามที่เราเลือกเลือกฝ่ายเมื่อสักครู่นี่ไง เออ มันคือที่มาของชื่อเกมเลยนะครับ เอ่อ Alliance vs Empire ตอนนี้ผมเรียก ผมเรียกฝั่ง Empire มา เรียกฝั่ง Empire มานะ Empire คือฝั่งสีน้ำเงินนะครับ Alliance vs Empire ไม่เอาไม่เอา เอาละ เลือกเลยแล้วกัน ตัวนี้น่ารักดี นี่ไง สายอะไรอะสายดาบเหรอ ไปเลยแล้วกันครับ เฮ้ย มันมีเปลี่ยนชุดด้วยอะท่านผู้ชม เฮ้ย นี่คืออะไร สุดยอด คือคือทำเลือกได้ขนาดนี้เชียวเหรอ ดูดิ ไม่เอาไม่เอา อันนี้เฮ้ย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 เอานี่แหละ นี่แหละ เปิดเยอะๆอย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ย คือเหมือนเกมคอมเลยผมผมทำให้นึกถึงเกมเกม MMORPG บนคอมพิวเตอร์ครับ ที่มันแบบสมจริงอ่ะหลายๆเกมเลยที่เคยเล่นมานะ แล้วแบบหน้าตามันสมจริงขนาดนี้ อันนี้เราเลือกเลือก เลือกหน้าตา นี้เฮ้ยนั่นอันนี้ตาหวานนี่อันนี้ตาหวาน เอาตาหวานนี่แหละ ดูดูสายตาดิ ซูมไม่ได้ ดูสายตาดิ ผิวคล้ำเหรอ อันนี้ขาวจั๊วไป ขาวไปครับ ขาวไม่สมจริง อันนี้ สีชมพูกำลังดี สีของตาโอ้ยตาแดงไปไหม ไม่เอา ตาสีฟ้า ตาสีฟ้า นี่ผู้หญิงตาสีฟ้า ทรงผม เฮ้ย สวยงาม สวยงาม สวยงามท่านผู้ชม น่าเล่นดีนะ แต่ว่าคงใช้ใช้สเปคพอสมควรนะสำหรับมือถือ เนี่ยทรงนี้แหละ ผู้หญิงผมยาว สีของผม สีผมถูกสีแบบนี้มันดูการ์ตูนไปหน่อย สีน้ำตาลแบบนี้นะกำลังดีนะ เฮ้ยเอาแบบนี้แหละ สร้างกันเลย สร้างให้ใส่ชื่ออะไรดีอะท่านผู้ชม ใส่ชื่ออะไรดีอะแอนนานะ คือเขาบอกว่าชื่อแอนนาเนี่ยเป็นชื่อที่ไม่ว่าจะอ่านจากข้างหน้าไปข้างหลัง หรืออ่านจากหลังมาข้างหน้าเนี่ย อ่านว่าแอนนาหมดเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ตั้งแอนนาเลยแล้วกัน เนี่ยลองอ่านดิ อ่านจากข้างหน้าไปข้างหลังก็แอนนา อ่านจากข้างหลังมาข้างหน้าก็แอนนา เออ เอาชื่อนี้แล้วกัน สร้างเลยแล้วกันครับท่านผู้ชม แบบสดๆเลยนะ ผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะ อันนี้โหลดเสร็จแล้วแล้วก็ เอ่อ รีวิวให้ดูกันเลยนะครับ อ่ะ เรียบร้อยหนึ่งตัว แล้วก็ทำไงต่อครับ เอ้า อะไรเกมเพิ่งเปิด มีคนใช้แล้วเหรอ อะไรกันนี่ เกมนี้มัน worldwide ทั่วโลกไงท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ใส่สัญลักษณ์นิดนึงได้ไหม อยากใช้ชื่อนี้อ่ะ อยากใช้ชื่อนี้ อ่า เปี้ยง เนี่ย easily in use โอ้โห ใส่สัญลักษณ์ไม่ได้ด้วย สัญลักษณ์ไม่ได้ด้วย แอนนัสเลยแล้วกันก็ได้ แอนนัสก็ได้ อ่ะ ได้แล้วกัน มีคนใช้ไปแล้ว อ่ะ ชื่อนี้แล้วกัน แอนนัส ไป เดี๋ยวจะลองเล่นให้ดูสัก สัก สักนิดหนึ่งนะ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ว่าเกมมัน มัน รูปร่างหน้าตาวิธีการเล่นเป็นแค่ไหนอย่างไรนะฮะ มีโฆษณาด้วย ปิดก่อน อ๋อ มี title นะครับ มี story ด้วย อันนี้ อันนี้ฝั่ง ฝั่ง Empire นะ Alliance versus Empire ก็จะมีเหมือนเกมทั่วๆไปเนาะ ก็จะมีเหมือน เอ่อ ไกด์ว่าสอนเราว่าเราจะต้องแบบไหน อ๋อ นี่แผนที่ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วครับ ก็ แผนที่ ปึ๊บ เราอยู่ตรงนี้ โอ้โห เฮ้ย เราเห็นคนอื่นด้วยอะ ตรงสีน้ำสีเขียวเห็นไหม เห็นผู้เล่นคนอื่นด้วยครับท่านผู้ชม แล้วก็ ด้านขวามือนะ เนี่ย ด้านขวามือนะ มีเนี่ยตรงเนี้ย มีอะไรนะ มี ผู้เล่นใกล้เคียง อ่ะ ไม่เป็นไร เรา เข้าใจแล้วครับ ท่านเข้าใจแล้วครับ เราเพศผู้หญิง อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นเบสิกพื้นฐานเนาะ แต่ภาพสวยมากเลย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็น อันนี้บอกตรงนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นเกมมือถือ ดูดิ ผมนึกถึงหลายๆเกมนะ ที่ผมเคยเล่นในคอมนะ เกม เกม RPG แบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มีปีก แล้วเราต้องเดินยังไง เราต้องเดินยังไง ปกติเกมมันจะต้องวิ่ง วิ่งตาม quest นะ เออ ปกติเกมแนวเนี้ย เกมสมัยใหม่เนี้ย เรากด กดตรงเนี้ยมันก็จะวิ่งไปตาม quest นะ มันก็จะวิ่งไปเอง ก็จะเป็น quest ประจำวันนะ quest quest ที่เราต้องทำไปเรื่อยๆ ตามเลเวล เป็น quest ประจำวัน quest หลัก quest รอง อะไรประมาณนั้นนะ เดาว่าเป็นอย่างนั้นนะ เดาว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมอยากรู้ตอนสู้กับ monster ด้านขวามือก็จะเป็นตัวบังคับของเรานะ แต่ดูเยอะมากนะ มี skill มี การใช้อะไรเยอะมากเลย อ๋อ นี่มีการฝึกซ้อมท่านผู้ชม ตีธรรมดา เฮ้ย ภาพสวยอะ ภาพสวยอะ อันนี้คือฝึกนี่คือฝึก เรียบร้อย กระตุกนิดนึงอ่ะเหมือนมีกระตุกนิดนึงนะเหมือนมือถือผมยังไม่ได้ปรับสเปคอะไรเลย ไป โอ้มัน training อะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว อันนี้คือคร่าวๆนะครับท่านผู้ชม เราเล่นมาเราเราเริ่มมาเราต้องมา วิ่งไปตามภารกิจแบบเนี้ยกดไปตามภารกิจ Take a get recover ห้าสิบ minute อ่าเอาไปห้าสิบเมตร ก็จะมีปีกวิ่งไวขึ้นเฮ้ยดูภาพข้างนอกดิ สวยอะ จุดขายของเกมแนวนี้ก็คือความสวยงามของกราฟิกของภาพนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่น่าเชื่อว่า มือถือทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอ คือสวยอะ คือถ้าปรับรายละเอียดมากกว่านี้คงจะสวยมากกว่านี้ แล้วก็ ตัวเกมตัวเกมไม่ได้มีความจุมากเลยนะเมื่อกี้เพิ่งโหลดมาโหลด patch มาประมาณ กี่กี่ร้อยเมกเองอะ ไม่ถึงจิกอะตัวเกมไม่ถึงจิกนะแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยพอโหลด map ใหม่แล้วเนี่ยมันจะต้องโหลด โหลดเพิ่มหรือเปล่านะโหลดโหลดใช้เนื้อที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะ ระบบหลักๆอย่างอื่นตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เห็นอะไรมากนะแต่ว่าเท่าที่ดูเมนูเนี่ย อันนี้อะไร dungeon นะมี dungeon ด้วยครับท่านผู้ชม dungeon แบบ challenge นะครับแล้วก็แบบสงครามแล้วก็แบบกิลนะครับแน่นอนว่าเกม MMORPG จะต้องมีระบบกิลครับไม่งั้นจะจะขาดสีสันไปอย่างมากนะต้องมีกิลแน่นอนนะฮะ อืม ก็มีหลายๆอย่างที่ที่น่าสนใจนะครับอันนี้เราดูแค่ หลักๆนะเราดูแค่วิธีการเล่นนะครับดูภาพ คือมือถือผมอาจจะมันกระตุกไปนิดนึงนะด้วยสเปคขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าปรับ อันนี้ผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะแสดงว่ามันเป็น standard มันเป็นแบบปานกลางนะครับ ถ้าปรับให้สวยงามมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเกรงว่ามันจะ lag เพราะว่าผมอัดคลิปไปด้วย แต่เข้าใจว่าคงจะสวยกว่านี้ครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะคิดว่าน่าเล่นน่าลองทีเดียวอ่ะ น่าลองทีเดียวนะครับเพราะว่าดูจากภาพแล้วเนี่ย คือน้อยเกมนะครับน้อยเกมนะที่เราสามารถปรับ รูปร่างหน้าตาสีผมอะไรได้ขนาดนี้โดยเฉพาะเกมมือถือนะคือถ้าบนคอมพิวเตอร์ผมไม่เถียงหรอกเพราะว่าเกมมันคอมพิวเตอร์มันสเปคเยอะมาก แต่ว่านี่เกมบนมือถือไงปรับได้ขนาดนี้ก็ เกมเก็บเวลที่ ที่ มีตัวละครรูปร่างหน้าตาเหมือนคนจริงนะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะไม่ใช่ตัวการ์ตูนอะถ้าคนที่ชอบแบบความสมจริงอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวร้านค้าเองผมเข้าใจว่ามันจะต้อง มันจะต้องมีให้เราซื้อ ไอเทมต่างๆเพื่อ ปรับแต่งความสวยงามของตัวละครของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชุด costume ชุดไม่รู้ว่าเกมนี้เรียกว่าอะไรนะแต่ต้องมีแน่ๆเกมแนวนี้ต้องมีแน่ๆต้องขายของแบบนั้นแน่ๆนะครับ เออลืมบอกไปครับตอนเริ่มเกมตอนเริ่มเกมเนี่ยเฮ้ยมีคนหลุดด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นว่าแวบ มีคนยืนอยู่เห็นไหมมีคนยืนอยู่แล้วมันขึ้นสัญลักษณ์ว่าอะไรอ่ะเหมือนเน็ตเขาหลุดใช่ไหม เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้มันออโต้อยู่ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเว้ย ตรงนี้เราก็สามารถ พิมพ์คุยกับคนอื่นได้นะ สวัสดี คุยกับใครก็ไม่รู้ เข้าใจว่านี่สวัสดีคุยทั่วไปคุยทั่วไปเปิดไมค์คุยด้วยด้วยท่านผู้ชม เห็นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคำว่าสวัสดีมันขึ้นบนหัว สวัสดีมันขึ้นบนหัวเดี๋ยวนะบนหัวตัวละครของเรา เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นี่ไงพี่แชทช่องแชทครับเราจะคุยแบบพับลิกคุยแบบทั่วไป มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยเนาะ มีมีคนเขียนภาษาอื่นๆด้วย ก็ต้องต้องตั้งตั้งกิลไทยนะครับท่านอย่างนั้นตั้งตั้งกิลคนไทยนะครับท่านอย่างนั้น เออมีช่องทั่วไปช่องช่องอันนี้น่าจะเป็นช่องแชทโลกนะน่าจะเข้าใจนะน่าจะเป็นแบบนั้นนะ หรืออาจจะแค่ว่าเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับคือคือลืมบอกไปตอนเริ่มตัวเกมเนี่ยมันจะมีแบ่งเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะผมเล่นมาผมเข้ามาเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะครับ อ่าอันนี้ คือเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่บอกว่ามี มีคลื่นบนหัว สวัสดี จ้า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะนะครับท่านผู้ชม เมื่อสักครู่ผมพูดคนเดียวไว้สักพักหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าลืมลืมไปว่าผมกด pause อัดคลิปไว้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปถึงไหนแล้วนะที่ที่ที่ pause ไว้นะครับผม คือตัวเกมเนี่ยตัวเกมเนี่ย ค่อนข้างมีความสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมจากที่เห็นในภาพนี้นะคือเป็นเกมแนว MMORPG นะครับที่ เอ่อ กราฟิก เท่าที่ดูนะมีความเหมือนจริงมีความสวยงามมากนะถ้าเทียบกับเกมมือถือด้วยกันเองนะครับเพราะว่าสเปคนี้เนี่ยสเปคนี้เนี่ยนะต้องเป็นบนคอมพิวเตอร์นะแต่ว่า พอเล่นบนมือถือแล้วสเปคทำได้ขนาดนี้ครับถือว่าต้องยกนิ้วให้เรื่องกราฟิกเลยท่านผู้ชม นะครับแล้วก็มีน้อยเกมมากนะบนมือถือที่เราสามารถ ปรับแต่งหน้าตารูปร่างของตัวละครได้มากมายขนาดนี้นะครับ เอ่อส่วนฟังก์ชันภายในเกมนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ เท่าที่ผมดูมานะ ก็จะมี ระบบกิลด์นะครับ มีแน่นอนนะครับ ระบบ dungeon นะฮะ ระบบ พี วี พี นะครับ เนี่ยฮะที่ผมกดให้ดูนะ นี่ อันนี้คือระบบ Challenge นะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกภารกิจนะ ก็จะมี dungeon นะครับ มี Sanctum อีน่าจะเป็นหอคอยนะไอตัวเนี้ยตัวนี้น่าจะเป็นหอคอยนะครับ อันนี้พีเวลผมยังไม่ถึงไงมีหอคอย มี dungeon นะครับ มีแล้วก็ dungeon รายวันนะครับผม แล้วก็ raid อันนี้น่าจะเป็นล่าบอสนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด challenge นะ แล้วก็ระบบสงครามนะครับ ระบบสงครามนะครับ ก็จะมี arena นะครับ อ๋อ แล้วก็มีตีมังกรครับ อันนี้จะเป็นตีมังกร อันนี้คือผมรีวิวสดๆเลยนะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ดูข้อมูลอะไรมาก่อนเลยนะครับ เห็นสดๆตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมี โหมดต่างๆ เขาก็จะเปิด อันนี้จะเป็นเปิดแค่เก้าโมงนะเก้าไม่ใช่เก้าโมงที เอ่อสามทุ่มนะครับสามทุ่มนะ ก็จะมีประมาณนี้นะ โหมดต่างๆ อันนี้ผมเข้ามาทำภารกิจ ระบบกิลด์นะครับ ก็น่าสนใจนะครับเอ่ออีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เอ่อตอนที่เราแชทคุยกับ ตอนที่เราแชทคุยกับ เอ่อผู้เล่นคนอื่นๆนะครับทุกผู้ชม ข้อความมันขึ้นบนหัวนะ อันนี้มีเป็น movie นะผมกดข้ามไปเลยกัน ข้อความมันขึ้นบนหัวครับ อ่าอันนี้มาดูระบบอีกทีนึงอันนี้ระบบกิล ระบบกิลนะครับ เอ่อก็ต้องตั้งกิลตั้งตั้ง clan กันก่อนนะครับผม อ่ะ เนี่ยครับมาดูความ มาดูตัวละครของเขาอะครับแล้วก็อันนี้เรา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 อยู่ในเมืองเนาะ เวลาเราคุยอะเราคุยนะเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะตอนที่ผมอัดไป เวลาเราคุยแบบเนี้ย สวัสดีจ้า สวัสดีฮะ อ่ะเวลาเราคุยแบบเนี้ยเห็นไหม ข้อความมันขึ้นบนหัวครับคือเกมส่วนใหญ่มันไม่ได้ขึ้นบนหัวแบบนี้นะมันขึ้นในช่องแชททำให้นึกถึงเกม RPG สมัยเก่าอะครับพวกแร็กนาร็อกโยกังหรืออะไรเนี้ยที่เกิดใครใครเล่นนะมันจะทำให้ได้อรรถรสเวลาเราคุยกับคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะเพราะมันเป็นที่สังเกตไงว่าคนนี้คุยอะไรข้อความมันขึ้นบนหัวนะครับ อืม อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกระเป๋านิดนึงท่านผู้ชม ให้ดูกระเป๋านิดนึงนะ เนี่ยเวลาเราได้เราทำภารกิจแล้วเราได้ไอเทมอะไรขึ้นมาใช่ไหมมันก็จะแนะนำให้เราเลยว่าคุณจะสวมใส่เลยไหมพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอ่ามาดูกระเป๋านิดนึงนะ โหมด challenge เปิดแล้วอะไรประมาณนี้ มาดูที่เป้เรานิดนึงครับเป้ของเราเนี่ยก็จะมีไอเทมที่เราสวมใส่อยู่นะครับเนี่ยมีกางเกงมีอะไรยังไงนะครับตอนนี้ใส่อะไรไปเท่าไหร่นะครับแล้วกดตรงเนี้ยคำอธิบายนะครับ คำอธิบายเกียร์เขาก็จะบอก เขาก็จะบอกว่า ชุดแต่ละชุดมีเวลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีระดับแร่มีอะไรนะฮะ เนี่ยระดับแร่สีน้ำเงินระดับ เอ่อ epic นะครับ unique เนี่ยเขาก็จะบอกไว้นะ epic สีม่วง อะไรประมาณนี้นะเขาก็อธิบายไว้ในเกมเลย อ่ะ อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วน เอ่ออะไรอีก อันนี้ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวผมกดดูก่อนนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะของตัวเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวละครของเรานะครับ skill มี skill นะครับ skill เราก็ต้องค่อยๆเก็บเวลแล้วก็เก็บ item มาเปิด skill ไปนะ เก็บแต้มมาเปิดนะครับ มี quest มี character moving to character to move อ๋อไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอา อืม มีภารกิจ มี guild มีโซเชียล อ่า มี add friend กันนะครับ add friend กัน อันนี้ guild guild เนี่ย กิลนี้ผมยังอาจจะยังเข้ากิลไม่ได้เพราะว่าเวลยังไม่ถึง นะครับ เอาก็เป็นว่าก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม AXE นะครับ หรือ เอ่อ Alliance versus Empire นะครับผม ใครที่ชอบเล่นเกมแนว MMORPG นะครับ บอกได้เลยต้องลองเกมนี้นะครับ ลองลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งเลยคือภาพสวยนะครับ ถ้าเทียบกับเกมมือถือด้วยกันเองเนี่ยทำได้ขนาดนี้ครับ สุดยอดมากๆนะครับผม ใครที่อยากลองเล่นนะครับ หรือว่าอยากจะชวนกันเล่นดูนะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมว่าเราจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนกันดีนะครับ แล้วก็เล่นฝั่งไหนดีนะ ฝั่งเอ่อ ฝั่งฝั่ง Alliance หรือว่าฝั่ง Empire นะครับ ฝั่งแดงหรือฝั่งน้ำเงินนะครับ คอมเมนต์ชวนกันเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะมาเล่นด้วยกันแล้วก็ตั้งกิลกันนะครับ ก็ชวนกันได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ผมก็ฝากกด Subscribe กดติดตามปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามันเกิดมีคนเล่นเยอะๆ ผมก็จะอาจจะทำคลิปนี้เกมนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวขอเล่นต่อนิดนึงนะครับผมแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ